เราไม่อยากให้มองว่าเป็นเฉพาะกลุ่ม อยากให้ว่าทุกคนที่พิการสูงอายุเข้าไปอยู่ในแอปนี้นะครับ
อยากให้มีผู้สูงอายุรวมตัวกันสิบคนก็ตั้งเป็นหนึ่งชมรมได้แล้วนะคะ
เราเพิ่มในส่วนของหมวดหกเนี่ยเข้าไปแปะด้วยกันฝากทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ
หลักสี่เราต้องให้เกิดให้ได้ ต้องเอาเงินจากกองทุนนั้นนะมาใช้เรื่องสุขภาพให้ได้เลย ตามเป้าหมายของเราเลย
ผอ.มองว่ามันช่วยได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าธรรมนูญสุขภาพของเขตหลักสี่เนี่ยสะท้อนปัญหาของเชิงพื้นที่ของเราจริงๆ
สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
นับเป็นก้าวสำคัญของชาวหลักสี่กรุงเทพมหานครที่พร้อมใจกันพิจารณาธรรมนูญสุขภาพระดับเขตของตนเองเป็นผลสำเร็จและประกาศใช้อย่างเป็นทางการหลังใช้เวลากว่า เก้า เดือนร่วมกันออกแบบเนื้อหา
ธรรมนูญสุขภาพของของเขตหลักสี่เนี่ยมันสะท้อนปัญหาของเชิงพื้นที่ของเราจริงๆ เกิดจากการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนเลย ทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมเนาะเกิดจากพวกเราเองร่วมกันระดมปัญหาวิเคราะห์ในแนวทางแก้ไข แล้วก็เกิดมาเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ที่จะเป็นธรรมนูญสุขภาพ
สำหรับธรรมนูญสุขภาพเขตหลักสี่ถูกกำหนดร่วมกันผ่านผู้แทนที่เกี่ยวข้องในเขตพื้นที่หลักสี่ทุกมิติ เช่น ผู้แทนเขตหลักสี่ เจ็ดสิบเจ็ด ชุมชน สภาองค์กรชุมชน สมาพันธ์แรงงานนอกระบบ ผู้แทนอสส ผู้แทนอพม ผู้แทนสภาเด็กและเยาวชน ศูนย์บริการสาธารณสุข ห้าสิบสาม ทุ่งสองห้อง รวมถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาด้านสุขภาพ ก่อนจัดเวทีสมัชชาระดับเขต เพื่อประกาศใช้ธรรมนูญสุขภาพเขตหลักสี่ทั้งหมด แปด หมวด ใช้เป็นแนวทางกำหนดแผนกิจกรรมหรือโครงการ เพื่อสร้างสุขภาวะองค์รวมของชุมชนให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
เขตหลักสี่เนี่ยผมมองว่าเป็นเขตที่ค่อนข้างจะมีความหลากหลายของชุมชน ค่อนข้างจะไม่เป็นชนบทแต่แบบกึ่งเมือง เพราะว่ามีตั้งแต่สนามบินมีศูนย์ราชการ โดยเฉพาะตอนนี้มีรถไฟฟ้าผ่านฉะนั้นการพัฒนาหรือแนวทางความเจริญจะเร็วขึ้นฉะนั้นธรรมนูญสุขภาพจะเป็นตัวหนึ่งช่วยทำให้ชุมชนสามารถที่จะก้าวไปสู่ความเจริญแบบถูกต้อง และไม่ต้องถอยกลับมาแก้ปัญหาเดิมที่เคยอยู่เหมือนในอดีต
เราสมหวังแล้ว เพราะว่าช่วยให้การเดินตามกรอบของเขตจะได้ไปในแนวทางเดียวกัน ชาวชุมชนก็จะได้มาร่วมออกแบบออกความคิดเห็นร่วมกันว่าเราอยากได้อะไร
ธรรมนูญสุขภาพระดับเขตเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวกำหนดภาพอนาคตเรื่องสุขภาวะร่วมกันของคนในพื้นที่นั้นๆ เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เห็นว่าชุมชนให้ความสำคัญกับสุขภาพและมุ่งมั่นที่จะทำให้เกิดสุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืนในอนาคต
การทำงานถ้าควบคู่ไปทั้งหมด ห้าสิบ เขตนะครับ มันจะเปรียบเหมือนจิ๊กซอว์ของกรุงเทพมหานคร เพราะว่าถ้าคิดเพียงเขตใดเขตหนึ่งหรือทำเพียงพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งจะมีความสำเร็จลุ่มๆดอนๆเป็นหย่อมๆแต่ถ้าทำครบทุก ห้าสิบ เขต มันจะทำให้ภาพรวมของเมืองกรุงเทพมหานครเนี่ยครับเป็นเมืองสุขภาวะ
จริงๆแล้วในกรุงเทพโดยเฉพาะเขตต่างๆ อย่างเขตหลักสี่และเขตอื่นๆ จะมีสิ่งสำคัญคือมีความเหลื่อมล้ำด้านสุขภาพ เพราะความเป็นชุมชนเมืองอาจจะไม่ได้เกาะเกี่ยว หรือว่ามีการทำงานร่วมกันเหมือนกับชุมชนในเขตอื่นๆ ใน ชนบทการที่ชุมชนสามารถรวมพลังกัน แล้วก็สิ่งสำคัญคือสมัชชาสุขภาพ และทำให้เกิดธรรมนูญสุขภาพขึ้นมา ตรงนี้สำคัญครับ เพราะเป็นการบอกว่าชุมชนให้ความสำคัญกับสุขภาพ และจะมุ่งมั่นร่วมมือกันทำให้คนในชุมชนมีสุขภาวะที่ดี
รู้จักเรามากขึ้นได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพ สำนัก เจ็ด สสส และทางช่อง YouTube สำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพ สำนัก เจ็ด สสส ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ